สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามเฮียโกะพี่น้องเฮียโกะให้สามแปดกับห้าหนึ่งพี่น้องไปออกเลขลาวเลย ออกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้ว แล้วก็มีพี่น้องเพิ่นถือหวยลาวพี่น้อง ถูกสามล้านพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาจุดธูปขอเลขลาวอีกมื้อนี้เดี๋ยวแม่น้องดาจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เลขตัวใด แต่ว่าปาฏิหาริย์พี่น้องเลขเพิ่นจุดธูปสองเถื่อ เลขปรากฏว่าเลข คล้ายคือกันพี่น้องปาฏิหาริย์มีจริงพี่น้องเขาก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นได้ตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่เราซื้อศูนย์สี่สาม
หื
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามเลยจ้ะ
เออ
มันออกศูนย์สี่สี่
อืม
แม่น
มือมือที่หนูมาสัมภาษณ์เฮียโกว่าเลขมีที่มาสามเจ็ดสามแปดสามเก้า แล้วก็เลขฝันน่ะห้าศูนย์กับห้าหนึ่งมันบ่
แม่น
หูบ่มันออกหยัง มันไปออกลาว
บ่ฮู้แหล้ว
ออกลาว
ข้างลาว
ว่ามันบอกเลขนี้แล้วก็เฉยเลย
ประเทศลาวออกสามแปดล่างข้างบนออกแปดห้าหนึ่ง
อืม
โอ้ยเลขออกมาดูว่าแม่เลขเฮียโกออกข้างบนข้างล่างออกลาวหมดเลย
ออกออกอยู่ออกลาวพุ่นวะนี่
จ้า ลาว มือวันที่หนึ่งเห็นไหม
คนบอกอยู่ไทย เลขออกอยู่ลาวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นึกว่าซื้อลาวอยู่บ่ได้ซื้อเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าแม่เลขเฮียโกออกลาวมันได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่บ่ได้ซื้อ
แปดห้าหนึ่งกับสามแปด
อืม
เราเลขมีที่มาเพิ่นเอามาอีกบ่
โทรไปหาแกอยู่เหมือนแกบ่รับ
อ๋อบ่รับ
สงสัยแกสิขับรถมา
บ่ค่ะ
บอกตัว โทรไปมันก็เที่ยงเที่ยงกว่าๆอีก
จ้ะ
อืม
ก็เลยบ่โทรอีก
อันบ่รู้ว่าฝันบ่ฝันพากันตั้งกล้องฝันบ่งวดนี้ฝันบ่
ฝันฝันเมื่อคืนก็ฝันก็ ฝันแปลกๆก็คือแหละฝันว่า ไปอั่น ไปไปไปห้วยเลยไป ได้กบสองตัว
บ่แปลกแล้วเนาะ <laughs> ฝันดีแท้มันบ่แปลกเด้ฝันว่าได้กบสองโตว
อืมฟันกันฟันดีไหมจ๊ะฟันเด็กกบ
ฝันว่าได้กบสองตัว
ตัวใหญ่บ่กบ
กับตัวธรรมดามื้อนี้ก็เลย สั่งซื้อกบจ่อย
อ๋อ
นั่น
<laughs> ฟันเป็นจริงตัวเนี้ยจ้ะ
ฝันเป็นจริงแต่บัด
ฟันเป็นจริงพี่น้องเอ้ย
ได้แปดตัวเลย
ได้แปดตัว
เออ
สั่งซื้อจั่งใดก็ได้แปดตัว
โลนึงได้แปดตัว
อืมเพิ่นขายโลเท่าใด
ร้อยร้อยเศร้า
อ่า
คิดว่าอยากกินกบไหม
จ้ะ
อืม
มันบ่ได้กินโดน
ฝันว่าได้กบสองตัวนี่ตีว่าจั่งใด
ก็ตี กบสองตัวก็ตีเก้าสองเลยแหล้ว
อืมตีคือ
สองเก้าเลย
ตีคือกันอยู่นะ
อืมเก้าสอง
เก้าสองสองเก้าเลย
กันน้ำเด้อจ้า
ฝันเมื่อคืนนี้
เก้าสองสองเก้า ยังแป้งกันหกสองบ่
หกสองไหมจ๊ะเก้ากับหกมันตัวเดียวกันไหมจ๊ะ
โอ้บ่กันหัวมันน่ะ
กันไว้
กันไว้ซื่อๆ
มันมันบ่แม่นตัวกันกัน
อืม
ตีกบสองตัวตีเก้าสองสองเก้า
แม่นตีทำนั่น
ฝันซ้ำนี่บ่
กับไก่เขียนหมูสองตัวมันก็สองตัวคือเก่าอยู่ไหม
แม่อ๋อ
แม่นๆจ้ะ
กบสองตัวเป็นตีสองเก้าเก้าสอง
<laughs> ได้กบสองตัวกับเขียนหมูสองตัว
อืม
อืม
อะไรอยู่นี่ขึ้นนี่ปัน
ฝันว่าได้กบสองตัวแล้วก็ได้เขียดสองตัว
เนี่ย เออได้เขียนหมูสองตัว
ป้ามีแต่ได้กับได้พี่น้อง
เนาะ
<laughs>
ฟันดีตัวนี้
คือได้ยินว่าอั่นเขาเจ้ามาลำอิหยังก่อนอยู่วัด
แม่นเขาเจ้ามาล่ำอหย่างล่ำบวงสรวงล่ำหยังนี่ล่ะเขาเจ้าถือเรียกวังกฐินนั่นบ่เขาเจ้าว่าถือสามล้านมาสั่นนะ
ป้า
ที่อันเป็นเลขเลขเล่าดิ
ถือเลขเล่าสามล้าน
แม่น
<coughs> ถ้าหนูจำบ่ผิดมันที่ว่าเลขออกเก้าแปดเก้านั่นบ่
เขาเจ้า แม่นแม่น
มันเก้าแปดเก้าที่ว่าถือสามตัวตรงๆนั่น
เก้าแปดเก้าล่ะสามตัว
ป๊าดถือสามล้าน
ป้า
สามล้าน เขาเจ้าเลยมาล่ำถวาย
อืม
จ้า
จ้ะ
เขาเจ้าเลยจุดธูปสองอันเตี้ยเลขมันยังไข่กันเลขมัน
จุดธูป จุดธูปได้ตัวใด
อัน ตัวหนึ่งมันเป็นเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
อันหนึ่งมันเป็นเจ็ดศูนย์เก้า
โอ้มันเลขตัวเดียวกัน
อ่าจุดธูปสองอันเตี้ยมันยังออกมาไข่กัน
อืม เพิ่นขอเล่าแมันบ่
ป้า
แม่นขอเล่า
เขาเรียก
ขอมื้อนี้แมันบ่เพราะหนูขนหัวลุกเลยนี่
มื้อนี้มัน มื้อนี้มันออกบ่น่ะ
ออกออกคือบ่ออก
เอามื้อนี้วันพุธจ้ะ
มื้อนี้วันพุธ
โอ้มื้อนี้นะน่ะเขาเจ้าสิขอมื้อนี้ละ
ออกออก
อืมว่ายังไงว่าเพิ่นเพิ่นมาขอเพิ่นก็จงใจขอเลขลาวเนาะว่ายังไงซะ
แม่น
มันเป็นเลขธูป
แม่นเพิ่น
อืมๆ
อื
เพิ่นขอมันขอเรียกเล่า
ม
ผู้
ปาฏิหาริย์เด้พี่น้องธูป
ผู้ผู้เขาเจ้ามากก็เลย
ธูปเป็นหยังสองอันสิมาคือกันคักแท้เนาะ
เอ้า เนาะธูปสองอันเป็นหยังคือสิมาตัวเดียวกันอันหนึ่ง
อืม
จักแล้วล่ะ
อันหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อันหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
เก้าเจ็ดศูนย์อันนึงเจ็ดศูนย์เก้า
อืม
อ๋อเพิ่นขอลาว
ขอลาวเด้อพี่น้องเด้อ
จุดสองอันเตี้ยขอเรียกเล่า
อืม
เอาเราก็ต้องลาวทั้งไทยแหละพี่น้อง
ป๊าดถูกตั้งสามล้าน
<laughs>
ถูกตั้งสามล้าน
เขาเจ้าถือสามล้านมังกฐินนะ
ป้า
กฐินที่ว่าได้เก้าแปดเก้า
เขาเจ้าบอก
ที่มันออกเก้าแปดเก้า
แม่นแม่นเขาเขาเจ้าบอกเก้าแปดเก้าคน
ขอลาวมื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าใดวัน
ถือตรงๆเลย
วันนี้วันที่หก
ที่
มันมันนี่วันที่หก
ค่ะ
ขอลาววันที่หกเอาเขียนวันที่ให้เลยปล่อยให้ต้อง
เตี้ยตะเก้าคนก็บอกเรียกเรียกเล่าแน่อยู่เตี้ยเรียกไงบ่ค่อยแน่
อื ม
คนนี้
อืม
คือหนูทายนี่หนูต้องปล่อยด่วนๆเลยแม่นบ่นี่
อืมต้องถ่ายด่วน
เพราะว่าเพิ่นขอมื้อนี้เนาะ
แม่นขอมัน
ขอมื้อนี้หนูต้องปล่อยมื้อนี้แม่นบ่
เตี้ยมันออกมื้อนี้วะติ
เพื่อเอฟ
ๆจ้ะ
ซี โชคดีเนาะ
แม่น
อืมต้องปล่อยมื้อนี้ป๊าดหน่อยเด้เนาะธูปสองอันสิมา
ทูบทูบสองอัน
ตัว
ธูปสองอัน
เตี้ยเลขมัน
เดียวกันแต่สลับ
สิมาเลขตัว
สลับ
กันซื่อๆนะจ๊ะ
เดียวกัน
เลขมันสลับกัน
คันคันแม่นตัดมันก็สิตัดได้เก้าเจ็ดเนาะเก้าศูนย์
แม่นเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยมันหลายตัวดิ
แล้วก็ เจ็ดศูนย์
จำนั้นแล้วสามคู่พี่น้อง
ตัดได้สามคู่อ้าเลขอิหยังคือมันสิตรงกันคักแท้เลขธูปสองอันตรงกันอันหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อันหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แต่ว่าเลขเฮียมีแค่สองเก้าเก้าสองเนาะ
แม่นก็ฮอดแต่ฝันเมื่อคืนนี่
แต่ว่าเลขมีที่มาบ่ทันมา
โทรไปหาเขาเขาบ่รับสงสัยแกสิขี่มอไซค์มาอยู่
อืม
ก็เลยบ่โทรอีกว่าเลขมันก็ยังหลายมื้ออยู่
คลิปนี้ปล่อยด่วนๆพี่น้องเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อลาวให้มันทัน เลขเฮียโกฟันน้อยๆฟันว่าได้กบสองโตได้เขียดสองโตเพิ่นตีเก้าสองสองเก้าอ่าแม่น้องระดาก็เลยบอกให้กันหกสองนะคะสำหรับเลขเอ่อญาติญาติเนาะญาติเขาเจ้าเนาะ
แม่นแม่นญาติเขาเจ้า
ที่เพิ่นมาอุปถัมภ์อยู่วัดนี่เนาะเพิ่นถือปถือประเทศลาวงวดที่ออกเก้าแปดเก้าถือสามล้านนะคะงวดนี้เพิ่นมาจุดธูปธูปอันนึงเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ดอกนึงเป็นเจ็ดศูนย์เก้านะคะนนทิยาตัดให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะเป็นแนวทางประเทศลาวหรือรัฐบาลไทยนะคะถ้าลาวนี่คือต้องไปมื้อนี้วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดต้องปล่อยด่วนๆนะคะ
แม่น ว่าด่วนๆแม่น
เนาะ เพราะว่าเท่าที่หนูรู้อยู่ครับท่านนี่ส่วนมากเป็นลาวเด้
แม่นเป็นลาว
หนูเคยไปขออยู่ออกลาวมื้อนั้นเลย
แม่นเขาเจ้าเคยมาถวายดูอยู่
อืม
อืม
เขาเจ้าถือเลขลาว
พี่น้องเด้อเด้อค่ะเพิ่นถูกสามล้านงวดนี้เพิ่นขอได้เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าธูปสองดอกเป็นเลขตัวเดียวกันปาฏิหาริย์มีจริงบ่ถ้ามีจริงออกแท้เด้อมื้อแลงนี่เด้อป๊าด
คักเนาะถูกไปยัง
สามล้านนี่เพิ่นต้องซื้อหลายคักอยู่เดะ
มันซื้อหลายตัวยังสิได้สามล้าน
มาให้สามล้านก็สำถึกรางวัลที่หนึ่งเลยพี่น้องเลยนี่
บ่เพิ่นต้องซื้อเป็นเงินหลายอยู่เดะได้สามล้าน
แต่มัน มันก็ถือเลข
บ่ได้ลูกพี่อะเขาเจ้าซื้อสาม
สามตัวเนาะ
แม่นเพิ่นถูกสามโต
ตัวมันได้หลาย จ้ะ
สามตัวมันก็ได้หลายเนาะ
อืมบุญบุญนั่นมื้อที่มื้อที่เพิ่นไปถวายนั่นมันเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
จักว่าเออแม่นอยู่ดอกวันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะ
วันที่ยี่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองที่เพิ่นถวายที่ที่เลขลาวออกเลย
แม่น
เพิ่นถวายยี่เพิ่นบุญกฐินยี่สิบเพิ่นถวายยี่สิบเอ็ดจ้ะ
นั่นหนู ยี่สิบเอ็ดบัดนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยได้ยอดเก้าแปดเก้านั่นน่ะ
แม่นยี่สิบเอ็ด แม่น
เพิ่นเลยพากันไปซื้อน่ะป๊าดคือซื้อจั่งใดคือได้ตั้งสามล้าน
เออแม่น จักว่าแล้วบ่รู้จักเลยจัก
ป๊า ด
ถือสามตัวเนาะสามตัว
ซื้อได้จักบาทเนาะ
สามตัวตรงตรงคน
ตรงๆมันบ่ได้หลายเด้จ้ะ
แม่นถือสามตัวตรงๆ
ถูกหลายอยู่ อืมสามล้าน
แก้บ่ตุทางกับแม่หำ
แต่ว่าเพิ่นสิแม่นทางลาวเนาะแล้วเฮียโกสิซื้อไว้บ่นี่ให้นางเมซื้อให้บ่นี่
บ่ดอกบ่ซื้อดอกผม
อืม
มักแต่รัฐบาลไทยแม่นบ่
ให้ลูกหลานลงทุนเนาะจ้ะ
<laughs> แม่น มักแต่เลขไทย
เอาก็มาลุ้นกันสองทางพี่น้อง เย็นนี้ก็ไปลาวด่วน
ก็สิปล่อยเพราะว่าจั่งใดก็ซื้อ
ว่าหั้นนั่น
ๆจ้ะ
ทันเนาะสองทุ่มพู้นเนาะ
ฝันว่าอั่นผู้หญิงสองคนมาขี่รถนำเขาว่าสิเมียกินเนื้อย่างนำเลยว่าฮ้วยยายตั้นก็ศูนย์ก็เครียดตัวซั้นดอก
อืม
ก็เลยซื้อศูนย์สี่สามมัน
ซื้อ
อืม
มันเป็นผู้หญิง
ศูนย์สี่สามมันออกศูนย์สี่สี่อ้าผู้หญิงสองคนนั่งท้ายรถ
แม่น
บ่
ขึ้นหน้ารถนำกันน่ะ
ขึ้นหน้ารถนำกัน
อืม
แม่น
อ๋อนึกว่านึกว่าเพิ่นซ้อนท้ายมอไซค์เนาะมันก็จะเป็นสี่สี่เนาะอ๋อ
บ่
แม่น
ก็
นี่ขึ้นหน้า
แม่น
ขี่รถปิกอัพนี่นะคันของเจ้าของ
รถนำกัน อืมเฮียโกคือตีศูนย์สี่สาม
ผู้หญิงมันเป็นผู้หญิงน้องกับอ้ายแหมเขาว่าเป็นน้องกับอ้ายกัน
อ๋อเลยเลยบ่ว่าเป็นสี่สี่
อืม
แม่น
อ๋อตีเลขบ่ถูก
คันว่าผู้หญิงเป็นหมู่เดียวกันก็สิซื้อสี่สี่
อืมก็เลยตีตีสี่สามบ่ได้ตีสี่สี่
แม่น แม่น
แต่ว่างวดนี้ฝันส่ำนี้เนาะ
เออฝันส่ำนี้ล่ะ
ฝันได้กบสองตัวกบสองตัวมัน
กบสองตัวกับเขียดสองตัว
ถ้าฝันเห็นกบยามใดมันเป็นเก้าแม่นบ่
แม่นมันเป็นเก้าฝันเห็นกบเป็นงูจั่งซี้มันสิเป็นเก้า
อืมบ่แน่เดะนะ
แม่นแม่น
อ้าวพี่น้องสรุปแนวทางของเฮียโกฝันว่าได้กบสองตัวมันตีสองเก้าเก้าสองแม่น้องระดากันให้หกสองนะคะเอ่อญาติพี่น้องเพิ่นถูกเลขลาวสามล้านงวดที่ออกเก้าแปดเก้านะคะหรือแปดเก้าแปดนนทิยาจำบ่ได้งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
แปดเก้าแปดละมั้ง
แปดเก้าแปดบ่
แปดเก้าแปด
งวดนี้เพิ่นมาขออีกแล้วนะคะสิได้สามล้านคือเก่าบ่เพิ่นจุดธูปขอได้เก้าเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์เก้านะคะตัดให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะเพื่อเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เป็นประเทศลาวก็ได้นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี โซมานกับแนวทางของเฮียโกนะคะ
ครับให้โชคๆกันหมานทุกคนเด้อ
รวยๆไปด้วย
เอฟซีก็เลย
สาธุขอบคุณ
กันนะคะ
ร่ำๆรวยๆทุกคน
ครับ